ดวงชะตาชีวิตของฉันมากล้นด้วยพรอันประเสริฐและเปี่ยมล้นด้วยพลังแห่งความดีงามอันประเสริฐทั้งปวง สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom Tarot สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นรายวันความรัก กับ topic ความรู้สึกจากส่วนลึกของจิตใต้สำนึกของเขาเกี่ยวกับเราในตอนนี้ ซึ่งเราจะให้คลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเราไปส่องดูจิตดูใจ ดูความรู้สึกนึกคิด จากส่วนลึกของจิตใต้สำนึกของเขาเกี่ยวกับเราในตอนนี้ รวมถึงบทสรุปและแนวโน้มความสัมพันธ์ พร้อมทั้งคำแนะนำจาก Oracle Card ของเราด้วยนะเจ้าค่ะ ซึ่งก็เหมาะสำหรับทุกๆสถานะ ซึ่งเราที่เราอยากจะส่องดูจิตใต้สำนึกของเขาดูความรู้สึกของเขาเกี่ยวกับเราในตอนนี้ ซึ่งเราเปิดเป็น timeless แต่ท่านเปิดมาเจอคลิปนี้ตอนไหนเมื่อไหร่ ถือว่าเป็นพลังงานเป็น guideline ของท่านในช่วงเวลานั้นๆได้เลยนะเจ้าคะ ช่องเรานั้นอ่านไพ่เน้นในด้านการให้คำแนะนำสร้างแรงบันดาลใจส่งพลังบวก รวมถึงเป็นเพื่อนแก้เหงาในเวลาที่หัวใจอ่อนแอ หาทางออก หาทางเยียวยาหัวใจตัวเอง รอความชัดเจน รอวันแห่งความสุขสมหวังที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ การอ่านเป็นการอ่านพลังงานแรนดอมเจ้าค่ะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเป็นอย่างยิ่งด้วยนะเจ้าค่ะ ไม่ว่าผลของการทำนายของไพ่จะออกมาแนวโน้มแบบไหนอย่างไรก็ตาม ขอให้รับชมรับฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ถ้าคำแนะนำใดโดนจิตโดนใจตรงจริตตรงใจ ถ้าสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราจะปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะ แต่ถ้าคำทำนายของไพ่รวมถึงคำพูดของเราขัดอกขัดใจสร้างความขุ่นเคืองในใจต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ มาแล้วเรามาดูกันเลยว่าคลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรานั้นให้พลังงานอะไรมาบ้างกับ topic ความรู้สึกจากส่วนลึกของจิตใต้สำนึกของเขาเกี่ยวกับเราในตอนนี้ เรามาดูกันเลยนะเจ้าค่ะ สำหรับนะฮะความรู้สึกของเขาเกี่ยวกับเราในตอนนี้ ที่เห็นมันก็จะเป็นความรู้สึกเห็นชัดๆเลยค่ะ เอาจังๆไปก่อนเลยนะคะก็คือคามาค่ะ แล้วก็ Five of Cup ก็คือเขารู้สึกค่ะว่าเขาผิดมหันต์เลยนะ กับรู้สึกสำนึกผิดประมาณนี้นะฮะกับความรู้สึกที่อ่าเรื่องราวที่จบลงไป เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาได้รับผลของเวรกรรมของการกระทำที่เขาทำผิดกับเราทำผิดทำพลาดกับเรา เขารู้สึกว่าเขากำลังชดใช้ค่ะกำลังได้รับผลแห่งกรรมนั้นนะฮะอืมนี่คือหนึ่งความรู้สึกเนาะอืมใต้สำนึกของเขานี่โอ้แรงค่ะอืมแต่ว่ารู้สึกแหละเออรู้แล้วแหละว่าตัวเองทำผิดทำพลาดไป รู้แล้วแหละว่าตอนนี้กำลังชดใช้กำลังรับผลแห่งการกระทำนั้นกำลังได้รับผลจากบาปกรรมจากเวรกรรมที่เขาทำกับเรา โอ้โหนะอืมไม่รู้จะสอนอนอหรือจะสงสารดีนะ แล้วก็อีกอารมณ์หนึ่งก็คือ เขาตื่นรู้ค่ะ ตื่นรู้ตระหนักรู้แล้วแหละว่าคุณนั้นช่างเลอค่า คุณนั้นช่างแสนดี อารมณ์เป็นพลังงานของ The Empress นะคะ ตื่นรู้แล้วค่ะ เป็นเดทนะ ตื่นรู้ตระหนักรู้แล้วแหละว่าใครกันนะ เป็นคนเป็นตัวจริง เป็นคนแสนดี เป็นคนที่คู่ควร เป็นคนที่เลอค่านะ ในความรู้สึกของเขา ตื่นรู้ตระหนักรู้เรียบร้อยค่ะนะ แล้วก็ได้แต่แอบส่องค่ะเหมือนอารมณ์ก็คือแอบส่อง แอบส่อง แอบมองค่ะ เพราะว่าเขานั้นไม่สามารถเอาเราออกจากหัวได้ค่ะ ยังคงกอดเก็บความสัมพันธ์ค่ะ ยังคงนึกถึงวันคืนเก่าที่เคยอยู่ด้วยกันนะ อารมณ์พลังงานของนะฮะ Six of Cup นะ พลังงานของ Six of Cup ก็คือความผูกพันค่ะ ตอนอยู่ด้วยกันมันจะอยู่ด้วยกันแบบฉันมิตรฉันเพื่อน ถ้อยทีถ้อยอาศัยอยู่ด้วยกันกระปุกกระปิ้งกระมุงกระมิ่งนะ จะไม่ค่อยมีความขัดแย้งใดๆค่ะ เหมือนกับว่าอ่าเอาว่าอะไรว่าตามกันนะประมาณนี้ค่ะ ไม่มีความขัดแย้งเหมือนเด็กอะค่ะ เนี่ยอารมณ์เด็กเล่นขายของด้วยกัน มันจะมีความผูกพัน มีความสุข ไม่ค่อยจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเท่าไหร่หรอกค่ะนะ ก็นี่แหละอารมณ์ที่เป็นความผูกพันที่มันเอาออกจากหัวยากๆนี่แหละ ยังคงกอดเก็บเนี่ย เอ้ย อยู่จนเก็บไว้จนหัวล้านแล้วค่ะ ดูหัวงอกเลยค่ะเนี่ย อ่า เออ อยู่จนหัวงอกแล้วเนี่ยประมาณนี้ ยังคงกอดเก็บเนี่ยนั่งทับไว้เหยียบไว้กดไว้อยู่เนี่ยนะ อารมณ์ไม่สามารถปล่อยวาง ไม่สามารถเอาเราออกจากหัวได้ค่ะ นะ นี่คืออารมณ์ ส่วนนี่เป็นความรู้สึกหนึ่งนะคะจากจิตใต้สำนึกของเขา แล้วก็ที่หนักไปกว่านั้นก็คือ มันมีการหลอกล่อนล้อนหลอกในจิตใต้สำนึกอะค่ะ อ่า มีการส่งสื่อสารทางจิตวิญญาณได้ประมาณนั้น คุยกันทางจิตรู้เรื่องประมาณนี้ หรือก็คือ เอฟ ซี ของเรานั่นแหละคงจะส่งจิตส่งใจ หรือไปรบกวนเขาใน ความฝันบ่อยๆ ประมาณนี้นะฮะ ยิ่งรู้สึกหลอน ก็ไปอีกเลยแหละหลอนมากๆเลยแหละกับความผิดพลาดเนี่ย แถมเราไปก่อกวนไปเดินอยู่ในหัวเขาอีกนะ โอ้โห นะแหม นะ แล้วก็รู้แล้วแหละค่ะ นะ ตื่นรู้ตระหนักรู้ค่ะว่าใครนั้นช่างแสนดี ใครนั้นนั้นมีความมั่นคงนะ อาจจะเป็นความมั่นคงทางด้านอาชีพการงาน นะด้วยนะฮะ อ่า เพราะว่าเขามองว่าเราเป็นคนเก่งค่ะ อ่า รู้สึกแหละว่าคุณนั้นช่างมั่นคง แล้วก็เป็นคนเก่งเหลือเกินนะ เก่งเหลือเกินประมาณนี้ฮะ ทั้งความมั่นคงทั้งการงาน หรืออาจจะเป็นความมั่นคงทางด้านจิตใจที่เขารู้สึกค่ะ ว่าเรานั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นคง เต็มเปี่ยมไปด้วยความจริงใจความแสนดี แล้วก็เป็นคนเก่งคนฉลาดอะไรประมาณนี้นะนะ ด้วยอารมณ์นะ ด้วยความรู้สึก ที่เขาไม่สามารถขจัดความรู้สึกไม่สามารถขจัด ยังไม่สามารถเอาเราออกจากหัวได้ค่ะทำให้เขานั้นต้องมองหาค่ะ มองหาทางออกมองหาแสงสว่าง นะ มองหา อ่าเหตุปัจจัยต่างๆนะที่เขารู้สึกอ่าว่าไม่สามารถเอาเราออกจากหัวได้นะแล้วก็รู้สึกว่าทางมันค่อนข้างจะตันค่ะมันเป็นหน้าผาค่ะนะหนาวเหน็บค่ะเพราะมันเป็นหิมะเนาะหนาวเหน็บในความรู้สึกแล้วก็หาทางออก นะหาทางแก้ไขประมาณนี้แล้วเขาก็รู้ว่ามันไม่ง่ายค่ะ บางพลังงานเขารู้ว่ามันไม่ง่ายนะมันจะกลับมายากเลยค่ะเพราะว่าทางมันตันค่ะมันเป็นหน้าผาค่ะเพราะเขารู้ว่าคุณนั้นนะไม่ง่ายแน่นอนค่ะเขารู้ว่าเราไม่ง่ายแน่นอนค่ะเพราะว่า ต้องมีเงื่อนไขต้องมีกติกาต้องมีข้อแม้มีกำแพงอะไรมากมายจากความผิดที่เขาเคยทำมาเขารู้นี่คะว่าเขาทำผิดแค่ไหน อ่าผิดมากน้อยแค่ไหนจนเขารู้นะคะว่าเขานั้นกำลังได้รับผลแห่งการกระทำกำลังชดใช้เวรกรรมบาปกรรมที่เขาทำกับเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเขารู้ว่ามันไม่ง่ายแน่ๆค่ะบาง energy บางพลังงานกลับไม่ได้แน่นอนค่ะเพราะว่าทางมันตันไปเรียบร้อยค่ะ นะบางพลังงานนะฮะกลับไม่ได้แน่นอนค่ะบางพลังงานก็คิดแค่ว่า ไม่ก็ไม่ง่ายแหละเราต้องมีกำแพงเราต้องมีข้อแม้เราต้องมีเงื่อนไขกับเขามากมายแน่นอนเราต้องตั้งดาบรอเขาแน่นอนนะฮะบางบางพลังงานนะคะแต่บางพลังงานเนี่ยรู้แหละว่ามันไม่มีทาง เพราะข้างหน้ามันเป็นหน้าผาเป็นทางตันหนาวเหน็บในความรู้สึกรู้สึกอืมในความรู้สึกของตัวเองค่ะส่วนบางพลังงานนะคะมีความรู้สึกอยากจะอธิบายอยากจะเล่าอยากจะ บอกนะ อ่าความรู้สึกความเป็นไปในหัวใจของเขาให้เราเข้าใจนะเพราะว่าอยากจะเขียนอยากจะบอกอยากอธิบายอยากจะ อ่า บอกความเป็นจริงในหัวใจของเขาให้กับเราได้รู้ประมาณนี้นะคะหรืออาจจะเป็นการจดบันทึกค่ะจดบันทึกเรื่องราวเก่าๆความรู้สึกเก่าๆนะความผูกพันต่างๆไว้ในอ่าหัวจิตหัวใจของเขาหรือว่าในสมุดบันทึกของเขาประมาณนี้นะคะส่วนบางพลังงานนี่ก็คือเป็นอารมณ์ของคนหลงทางค่ะ อ่าหลงทางอยู่ในความมืดมนอยู่ในความเหงาเศร้าในหัวใจตัวเองค่ะอืมพยายามจะหาทางออกพยายามจะหาแสงสว่างแต่รู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์เดอะมูนที่เป็นอารมณ์ของการเหมือนการหลงทางอะค่ะนะอยู่ในความมืดมนอยู่ในหัวจิตหัวใจของเขาอาจจะเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกผิดอะค่ะรู้สึกว่าเขากำลังชดใช้เวรกรรมพยายามจะหาแสงสว่างพยายามจะหาทางออกให้กับความเศร้าหมองกับความรู้สึกผิดของของหัวใจของเขาประมาณนี้นะคะ เนี่ยจากการที่เขาทำผิดกับเรานี่แหละมันทำให้เป็นเป็นเหมือนสนิมกินใจของเขาสนิมกัดกร่อนในความรู้สึกของเขาเป็นความรู้สึกผิดในหัวใจของเขาที่เขาต้องพยายามหาทางออกจากความผิดจากความเจ็บปวดจากความขมขื่นที่เขาเป็นคนทำด้วยมือของเขาเองประมาณนี้นะคะอืมเป็นอารมณ์ของคนที่รู้สึกผิดอย่างมากๆเลยค่ะนะ มากมายเลยถ้าเป็นอารมณ์สองตัวนี้อยู่ด้วยกันผิดมหันต์แล้วก็พลังงานก็ นะคะตีคอผู้อ่านในระดับหนึ่งแล้วก็บาง energy ก็คือเขาอยากจะมีโอกาสมาแก้ไขอันนี้เหมือนมีหวังค่ะมีหวังค่ะอารมณ์เหมือนมีหวังเป็นเดอะสตาร์ มีมีอารมณ์ว่ามีหวังนะคะที่จะกลับมาแก้ไขกลับมาเติมเต็ม อ่าความผิดความพลาดที่เขาเคยทำผิดทำพลาดกับเรานะคะบางพลังงานนะคะมีหวังค่ะเนี่ยเป็น The Star นี่มีหวังจะได้กลับมาเติมเต็มกลับมาแก้ไขแต่บางพลังงานไม่มีนะเจ้าค่ะ บางพลังงานนี่คือรู้ว่าทางมันตันค่ะ เหนื่อยหนักเลยแหละบางพลังงานนี่เหนื่อยหนักหนาวเหน็บในหัวใจเลยแหละนะคะพลังงานนี่ก็ไม่เบาค่ะนะแล้วบางพลังงานนี่ก็คือ บอกได้เลยค่ะว่าไม่ง่ายแน่ๆเขารู้ชะตากรรมของเขาค่ะว่าถ้ากลับมาไม่ถูกที่ถูกทางไม่ถูกกติกาไม่เป็นตามเงื่อนไขนี่บอกเลยค่ะว่าโดนเสียบกับสวนกลับแน่นอนค่ะเขารู้ค่ะนะอ่า แล้วก็บางพลังงานนี่คือรอค่ะบางพลังงานนี่รอนะมีหวังนะคะมีหวังแต่รอเวลาค่ะรอเวลาเขามีหวังมากๆเขามันเป็นดอกไม้ออกมาเนาะอ่าอ่าเขามีหวังแต่ว่าน้ำมันเรือมันก็อยู่ไกลมากเลยนะต้องรอให้น้ำขึ้นนะคะ แต่รออย่างมีหวังค่ะคนนี้นะรออย่างมีหวังค่ะบางพลังงานนะกลับมาเติมเต็มบางพลังงานอ้อนวอนค่ะอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะอารมณ์อ้อนวอนเพราะว่าเราอธิษฐานของอ่า Romance Angel เป็นอ่าจิตใต้สำนึกของเขาเป็นพลังงานของเขานะคืออารมณ์อ้อนวอนค่ะ อ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หมุนวนคุณกับเขานั้นได้กลับมาเจอกันได้กลับมาแก้ไขกลับมาเติมเต็มเพราะมันเป็นความผูกพันนะคะอืม แก้ไขให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นให้พรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอ่าหมุนคุณกับเขานั้นได้กลับมาเจอกันกลับมาเติมเต็มกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อารมณ์ที่เขาสัญญิงสัญญากับตัวเองค่ะว่าเขาจะกลับมาเป็นรักใหม่ให้กับคุณเขาจะไม่ทำนิสัยแย่ๆเขาจะกลับมาเป็น อ่ะตัวแสนดื้อก็จะเลิกดื้อประมาณนี้เนี่ยอารมณ์ของสิงโตนะอ่านอนหมอบตอบขาให้เราประมาณนี้ค่ะก็คือกลับมาจะเป็นรักใหม่ที่แสนดีให้กับเราจะไม่ดื้อดึงดื้อด้านนะจะไม่ใช้อารมณ์กับเราอีกนะจะกลับมาเป็นตัวเชื่องๆนุ่มๆให้เรากอดประมาณนี้นะฮะอืมแล้วถ้าเราเขาไม่เคยชัดเจนกับเรามาก่อนนะคะเขากลับมารอบนี้เขาบอกว่ารอบนี้เขาจะต้องชัดเจนต้องมีการจับจองเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นการมั่นหมายเกิดขึ้นแน่นอนนะคะนี่เป็นอารมณ์ของเขานะฮะที่อ่าความอ่าความรู้สึกของจิตใต้สำนึกของเขานะฮะอืมถ้าจะพูดเป็นอ่าคำพูดก็ประมาณว่า ฉันแอบส่องแอบมองเธออยู่นะฉันแอบจ้องแอบมองฉันอยากรู้อยู่แหละว่าเธออยู่ยังไงไปยังไงเพราะว่าฉันเนี่ยไม่สามารถเอาเธอออกจากหัวได้ยังคงกอดเก็บความสัมพันธ์ยังคงคิดถึงวันคืนเก่าๆที่เราเคยอยู่ด้วยกันเธอน่ะมาหลอกหลอนในความฝันฉันอยู่ประจำนะเออมาเยี่ยมเยือนในความฝันของฉันอยู่บ่อยๆนะฉันรู้แล้วแหละว่าตอนนี้ความผิดความพลาดของฉันนั้นฉันกำลังรับใช้เวรกรรมกำลังได้รับเวรกรรมที่ฉันเคยทำผิดทำพลาดไว้ฉันรู้สึกผิดเหลือเกินกับเหตุการณ์รู้สึกผิดกับ การกระทำของตัวเองตอนนี้ฉันตื่นรู้ฉันตระหนักรู้แล้วแหละว่าเธอนั้นช่างแสนดีเธอนั้นเป็นคนมีความจริงใจเป็นคนมีความมั่นคงแล้วเธอก็ช่างแสนเก่งเหลือเกินฉันรู้แล้วแหละแต่ฉันก็รู้สึกผิดเหลือเกินความผิดนั้นมันเป็นสนิมเกาะกินใจฉันเหลือเกินฉันรู้สึกเหงารู้สึกเศร้ารู้สึกหลงทางจริงๆฉันอยากจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ที่จะกลับมาเติมเต็มกลับมาแก้ไขฉันรออยู่นะรอวันที่จะกลับมาแก้ไขความผิดพลาดฉันอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่าฉันจะกลับมารอบนี้ฉันจะแสนดีกับเธอฉันจะไม่ดื้อดึงกับเธอฉันจะแสนดีกับเธอแม้ว่าฉันจะรู้ว่ามันคงไม่ง่ายแน่นอนแม้ว่าฉันจะรู้ว่าเธอต้องมีกำแพงเธอมีต้องมีเงื่อนไขต้องมีกติกากับฉันมากมายแน่นอนกับความผิดพลาดที่ฉันเคยทำกับเธอไว้ฉันอยากให้เธอรู้นะฉันอยากจะอธิบายให้เธอฟังจังเลยฉันเขียนเรื่องราวของเราฉันอยากให้เธอได้เห็นได้อ่านกับฉันเหลือเกินว่าความผูกพันของเราเมื่อเก่าก่อนที่เคยอยู่ด้วยกันนั้นมันยังคงตราตรึงอยู่ในความรู้สึกของฉันฉันยังคงกอดเก็บไว้ฉันยังคงไม่สามารถเอาเธอออกจากหัวฉันได้เลยฉันจ้องฉันมองฉันส่องเธออยู่ตลอดเวลานะอืมเหมือนที่เธอมาเดินวนอยู่ในสมองของฉันนี่แหละอืมประมาณนี้นะอารมณ์ถ้าจะพูดไป ทีนี้ เราก็จะมาดูค่ะว่าคำแนะนำอ่าหรือบทสรุปของ Oracle Card ของเรานั้นมีอะไรบ้างนะคะซึ่งตัวที่เห็นก็คือ polarity ก็คือ การเรียนรู้นะสัจธรรมแห่งชีวิตอ่าเรียนรู้ถึงความมืด ความสว่างความสุขความทุกข์การเรียนรู้ความสุขนะฮะจากความทุกข์การเรียนรู้ที่จะยิ้มอย่างมีความสุขจากการผ่านการร้องไห้มาอย่างหนักประมาณนี้ฮะการเรียนรู้และเข้าใจถึงสัจธรรมแห่งชีวิตของการผิดพลาดการเรียนรู้เพื่อให้อภัยค่ะการเรียนรู้และการให้อภัยสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งเอาคำเฉยๆนี่แหละไปเจ้าค่ะนะแล้วก็อืม มันมีคำว่า divine order ค่ะซึ่งมันเป็นการจัดสรรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่จะหมุนคุณนะฮะหมุนพวกคุณให้มาเจอให้มาพบกับการเปลี่ยนถ่ายไปสู่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่หมุนพวกคุณให้ไปเจอกับอ่าแสงสว่างแห่งความสุขหมุนพวกคุณให้ไปเจอกับกีฟอันล้ำค่านะฮะอ่ามันเป็นการจัดสรรขึ้นมาเพื่อให้คุณนั้นได้เรียนรู้สัจธรรมแห่งชีวิตได้เรียนรู้ความถูกต้องจากความผิดพลาดได้เรียนรู้ความสุขจากการผ่านความทุกข์มาประมาณนี้ฮะเป็นของขวัญที่ทำให้เราเติบโตบนพื้นฐานบนกลไกของการเรียนรู้และให้อภัยอ่าขอให้เรานั้นมีศรัทธาไว้นะอืมเชื่อมั่นในการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้วางใจในการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าสิ่งนี้ Divine Order นี้คือของขวัญที่จะนำพาเรานั้นให้หมุนเข้าสู่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่เปลี่ยนถ่ายชีวิตไปสู่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่หมุนเข้าสู่แสงสว่างความสุขมานี่ฮะขอให้มีศรัทธาไว้นะอืมแล้วก็มันจำเป็นค่ะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันจำเป็นขบวนการของการให้อภัยต้องเกิดขึ้นแน่นอนขอให้เรานั้นศรัทธาไว้แล้วก็ ร้องขอทำกระดานความฝันนะไว้นะให้เชื่อมั่นว่าเขาจะกลับมาเป็นคนรักใหม่ที่แสนดีของเราแน่นอน ให้เชื่อมั่นว่ากลับมารอบนี้ถ้าเขาไม่เคยชัดเจนกับเรา รอบนี้เขาจะชัดเจนกับเราแน่นอน ในอนาคตอันใกล้นี้ ขอให้มั่นใจไว้นะอ่ารอวันแห่งความสุข รอวันที่จะเปลี่ยนถ่ายการหมุนไปสู่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ศรัทธาไว้นะอ่าว่าชีวิตของเราหลังจากที่ผ่านประสบการณ์ การเรียนรู้กับประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ในการที่จะเติบโตเข้าใจสัจธรรมแห่งชีวิตอ่าเข้าใจว่าชีวิตนั้นมันต้องมีล้มลุกคลุกคลาน มันต้องมีผิดผิดผิดพลาดได้นะฮะสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งเรียนรู้เพื่อจะปรับจูนให้เราและเขานั้นมาเจอกันที่กึ่งกลางของความพอดีไซเคิลการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหมุนพวกคุณนั้นให้ไปสู่แสงสว่างแห่งความสุขแน่นอน การทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจัดสรรเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อให้เป็นของขวัญ ตอนนี้ขอให้เราศรัทธาไว้นะทำตัวเองให้เป็นของขวัญค่ะทำตัวเองให้อยู่ในแสงสว่างความสุขไว้นะทำสร้างกระดานความฝันว่าเรานั้นจะเปรียบถ่ายชีวิตของเรานั้นไปสู่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ไว้ ขอให้มีศรัทธาไว้นะ อืมศีลเสมอกันเจอกัน ถ้าคุณเป็นกิฟต์ที่เหลือค่า คุณก็จะได้เจอกิฟต์อันล้ำค่าเช่นกัน เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจไว้นะ ขอให้รอไว้นะ ในอนาคตอันใกล้นี้เอง แสงสว่างแห่งความสุขจะมาถึงแน่นอน รอกลไกการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เชื่อมั่นศรัทธาในการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ให้เชื่อมั่นศรัทธาในตัวตนของตัวเอง ให้เชื่อมั่นศรัทธาในความรักของคุณกับเขานะ ถ้าอยากมีความสุข นะ อยากเจอกิฟต์ต้องทำตัวเป็นกิฟต์รอไปก่อน อยากมีความสุขต้องทำตัวเองให้มีความสุขรอไปก่อนนะ แล้วก็รอจังหวะการทำงานของไซเคิลที่จะหมุนพวกคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงสู่ความสุขครั้งที่ใหญ่ในอนาคตอันใกล้ ขอให้มีศรัทธาไว้นะนะ ส่วนท่านที่ศรัทธาไม่ไหวให้อภัยไม่ได้นะ move on ค่ะนะศรัทธาไม่ไหวให้อภัยไม่ได้ โอ้ยแบบนี้มันแก้ไม่ได้หรอกโอ้ยอารมณ์ประมาณนี้ ไม้แก่มันดัดไม่ได้หรอกจะสำนึกผิดยังไงก็โอ้ยมันจะผิดกี่วันสำนึกผิดได้ห้าวัน วันที่หกมันก็เป็นอีก ไม่ไหวจะรอไม่ไหวจะให้อภัยแล้วนะฮะ move on ค่ะนะหัวใจเราคือเข็มทิศนำทางชีวิตของเราค่ะ ถ้าเรามองว่าไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะไพ่ที่ไหนจะมาบอก หมอไพ่ยิปซีจะเก่งที่ไหนมาชี้คุณ ถ้าหัวใจเรามันเชื่อไม่ได้ เอาตามหัวใจเราค่ะนะ หัวใจเราคือเข็มทิศนำทางชีวิตของเราค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเชื่อไม่ลง มันเป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นใช้หัวใจของเรานะฮะ อ่า ปั้นฝันเราค่ะ อยากได้แบบไหน อยากได้คนรักแบบไหนนะ คนรักแสนดีแบบไหน ความมั่นคงแบบไหนค่ะ สร้างความสุขให้เกิดขึ้นในหัวใจของเรา ทำตัวเองให้เป็นกิฟต์รอไว้ค่ะ นะ ศีลเสมอกันเจอกัน ถ้าเราเป็นกิฟต์ที่เลอค่า เราจะได้เจอกิฟต์ที่คู่ควรที่ล้ำค่ากับเราแน่นอนค่ะ ให้อภัยแล้วก็เตะทิ้งไปซะ นะฮะ เอ่อ รอจังหวะของไซเคิล ประสบการณ์ที่เราเรียนรู้มา รู้ซะว่าเราจะไม่มีทางก้าวพลาดเป็นครั้งที่สองอีกแน่นอน ให้มั่นใจในตัวเองไว้ ให้ศรัทธาไว้ค่ะ ว่าคุณนั้นมีคนแสนดีของคุณแน่นอน คุณจะได้เจอของขวัญนะที่ล้ำค่าของคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นบอกตัวเองไว้เลยค่ะ ศรัทธาตัวเองไว้เลยค่ะนะฮะ แล้วก็รอค่ะ รอการทำงานของกลไกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รอการทำงานของไซเคิลที่จะหมุนคุณให้ไปสู่การเปลี่ยนถ่ายชีวิตไปสู่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ เปลี่ยนถ่ายไปสู่แสงสว่างความสุขครั้งยิ่งใหญ่ ทำตัวเองให้เป็นกิฟต์กิฟต์รอไว้ค่ะนะฮะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันบอกไปเลยค่ะ ว่าคุณมีคนแสนดีของคุณค่ะ อ่า ยังไงคุณก็เจอแน่นอนค่ะ ขอให้แค่คุณนั้นศรัทธาในตัวเองไว้ค่ะ ถ้าเราให้อภัยไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะ อ่า ถ้าเรามองว่าโอ้ยไม่ไหวจะโอ้ยโอ้ยแล้วจบค่ะ เพราะฉะนั้น move on ต่อไปเลยค่ะนะฮะ ส่วนท่านที่รอได้บอกได้เลยค่ะนะ ถ้าเขากลับมาเขาสัญญากับคุณไว้แล้วแหละ สัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แล้วล่ะ ว่าเขาจะกลับมาเป็นคนรักใหม่ให้กับเรา เขาจะไม่ทำนิสัยแย่ๆ เขาจะเป็นไอตัว อ่า เนี่ย เนี่ย แต่เขาจะเชื่อง เขาจะให้เรานั้นนะ เขาจะอยู่ข้างๆเรา เขาจะไม่หนีหายไปไหน เขาจะไม่ดื้อดึงดื้อด้านกับเราอีกต่อไปนะ นี่คือคำสัญญาของเขา ถ้าคุณเชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ ก็ขอให้คุณไว้วางใจในการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ศรัทธาในตัวเรา แล้วก็ศรัทธาในตัวเขาไว้รอเลยค่ะ นะ ถ้าเราไม่สามารถศรัทธาในตัวเขาได้ รับรองค่ะ ความสุขมันเกิดขึ้นไม่ได้แน่นอนค่ะ ถ้าเรานั้นรักเขาแต่ไร้ซึ่งศรัทธาแม่จ๋า ความสุขจะอยู่ตรงไหนล่ะเจ้าคะ นะฮะ ถ้าเรารักเขา มันต้องเปี่ยมล้นไปด้วยพลังแห่งศรัทธาค่ะ นะ แล้วถ้าเรารักตัวเองอยากมีความสุข เราต้องเปี่ยมล้นด้วยพลังศรัทธาในตัวเองก่อนค่ะ ถ้าเรารักตัวเองไม่เป็น เราจะรักใคร อย่างถูกต้องไม่ได้แน่นอนค่ะ อันดับแรกต้องรักตัวเองให้ถูกทาง รักตัวเองให้ถูกวิธี ศรัทธาในตัวเองค่ะ นะ แล้วทำตัวเองให้เป็นกิฟต์รับรองได้คุณค่ะ เอ้ย กิฟต์มันจะวิ่งมาชนคุณแน่นอนค่ะ ทำตัวเองให้ ปิติสุขอิ่มสุขอยู่ในจิตในใจของตัวเองก่อน รับรองค่ะ โอ้โห ความสุขจะวิ่งชนคุณแน่นอนค่ะ สุขจากภายในค่ะ ให้มันส่งประกายความสุขนั้นเบ่งบานสู่ภายนอก แล้วความสุขนั้นจะวิ่งชนคุณแน่นอนค่ะ อ่า นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม ขอส่งพลังงานบวกๆ ขอส่งพลังงานดีๆนะคะ ให้กับ เอฟ ซี แสนดีของเราทุกคน กับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น ขอให้รู้ว่านั่นคือบทเรียนที่จะทำให้เรา เรียนรู้เพื่อจะได้ไม่ทำผิดพลาดอีก เพื่อจะเราได้เข้าใจถึงกลไกของสิ่งศักดิ์กลไกของธรรมชาติ เข้าใจสัจธรรมของชีวิตได้ถ่องแท้ เพื่อเป็นการที่เราจะปรับจูนคุณและเขาให้มาเจอกันที่กึ่งกลางแห่งความพอดีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับจูนกัน เราค้นหาความจริง เราเราค้นหาความรู้สึกที่แท้จริงในหัวใจของเราเจอ แล้วเขาก็ได้รู้แล้วล่ะนะว่าเรานั้นเลอค่าแค่ไหนนะมันก็ความสุขมันจะหนีไปไหนล่ะเจ้าคะนะเออก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมทุกหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe อ่าหนึ่งการแชร์รวมถึงคอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณจริงๆเจ้าค่ะ สวัสดีนะเจ้าค่ะ